เจ้าของร้านนะคะ
ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในชุมชนเราเพราะว่าร้านเราอยู่ในซอยไม่ได้อยู่ริมถนนคนข้างนอกจะไม่ค่อยรู้จัก
เห็นกุ้งตัวใหญ่เลยนี่คือกุ้งไซส์ยังไงบ้างคะ
ตอนแรกคนขายเขาก็บอกว่าเอาน้ำหนักกี่ตัวโลบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาวางเลยเดี๋ยวเลือกชอบเลือกตัวใหญ่เราก็ไปเรียนอาหารโดยเรียน3
ค่ะ
ปีกว่าเรียนกับเชฟ
เดินไปจากวัดอนงค์210 เมตรวัดอนงค์เป็นวัดเก่าแก่ สวัสดีค่ะต่ายอยู่ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะคะเขตคลองสานกรุงเทพ มาจอดรถตรงวัดอนงค์นะคะ เป็นวัดเก่าแก่นะหรือเรียกว่าวัดสมเด็จย่าสร้างสมัยรัตนโกสินทร์เอ้ยเป็นร้อยปี นี่เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะ3 นาที200 เมตร เอ้ยขอโทษไปทางนี้เปล่า เอ้าอ๋อมีทางลัดไงเราไม่ต้องไปเดินอ้อมถนนใหญ่ คือบ้านที่อยู่ตรงวัดนี่เขาก็บ้านเก่าแก่นะบ้านไม้ชั้นหนึ่งเป็นแบบประตูไม้พับๆเลยอะ เราไม่เลยนะทะลุทางนี้ได้ ร้านลับข้างวัด นี่ไง Google Map จะมีบอกให้เดินตามง่ายสุดแล้วนะ โอ้อย่างนี้เรียกว่าร้านลับได้เลยเนาะ เดินตรงไปนี่ก็ถึงแล้ว อ๋อนี่เข้าซอยสมเด็จเจ้าพระยา3เข้าซอยตรงนี้วิถนนดีเนอะแต่ถนนเล็กๆเป็นทางวันเวนะวิ่งสวนกันไม่ได้ นี่ไงถึงแล้วนะคะจอดรถได้หน้าร้าน2 คันน่ะ บ้านย่าคูณ2มีผัดไทยมีคั่วไก่โบราณ59 บาท เมนูแนะนำผัดไทยทาโกยากิบะหมี่ต้มยำผัดกะเพราทุกเมนูไม่ใส่ผงชูรส โต๊ะเต็มอ่ะอ๋อมีว่าง1โต๊ะต้องถอดรองเท้านะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 ถึง 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึง 2 ทุ่ม
มีบ้านพักอาศัยอยู่นี่
เจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะก็คือคนละแวกนี้
ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในชุมชนเราเพราะว่าร้านเราอยู่ในซอยไม่ได้อยู่ริมถนนคนข้างนอกจะไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
ขายอะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นผัดไทยคั่วไก่ข้าวกะเพรานะคะแล้วก็จะมีบะหมี่ต้มยำน้ำใสน้ำข้นโบราณส่วนใหญ่อาหารจะเป็นโบราณค่ะ
ใช้ชื่อครัวบ้านย่าคูณ2
ก็ชื่อมาจากหนึ่งก่อน
ค่ะ
ว่าเราเป็นคนในชุมชนสวนสมเด็จย่าก็อย่างน้อยเราก็จะมีความน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านตลอดเวลาคือได้ชื่อว่าบ้านย่าแล้วก็มาจากคุณย่าคุณยายของเราสองท่านนี้นะคะก็เลยเป็นคูณสอง ค่ะ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าทำอาชีพอะไรมาก่อนที่เปิดร้าน
ปกติก็คือเราทำเป็นธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน
ค่ะ
สมเด็จย่าจะสอน สอนชาวบ้านเลยดีกว่าว่าเวลาเป็นของมีค่า เราก็ใช้เวลาของเราช่วงบ่าย
ค่ะ
ที่ว่าเราเลิกจากงานแล้วขายในเวลาสั้นๆค่ะเราก็ไปเรียนอาหารเกี่ยวกับสุขภาพโดยเรียน3 ปีกว่าเรียนกับเชฟ ก็เลยเอาวิชาที่เราได้ทั้งหลายแหล่รวมทั้งสูตรผัดไทยคือเป็นของคุณแม่คุณยายที่เป็นโบราณมาสอนให้ก็เอามาผสมกัน
เห็นกุ้งตัวใหญ่เลยนี่คือกุ้งไซส์ยังไงบ้างคะ
ตอนแรกคนขายเขาก็บอกว่าเอาน้ำหนักกี่ตัวโลบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาวางเลยเดี๋ยวเลือกชอบเลือกตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะเห็นตัวใหญ่เลย
<laughs> บางทีไม่รู้กี่ตัวโลเคยนับมาก็ว่าประมาณ20กว่า30ไม่เกินนี้นะคะกุ้งทะเลอันนี้ทำสามกษัตริย์จะต้องใช้ตัวเล็กแต่ถ้าผัดไทยจะต้องใช้ตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆน้ำซุปสามกษัตริย์เนี่ยมันเป็นอาหารไทยจริงๆถ้าเรามองย้อนกลับไปมันมีหลายๆอย่างที่เป็นอาหารไทยแต่ตอนนี้มันหายไป
สามกษัตริย์ต้องใช้กุ้งตัวเล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องใช้ตัวเล็กไม่งั้นมันจะไม่พอคำอันนี้เป็นกุ้งทะเลอะค่ะแชบ๊วย
อ๋อกุ้งทะเลเนื้อไก่ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นๆ
หั่นเป็นชิ้นค่ะก็พอดีคำแต่ว่าอันนี้นะคะคนที่จะทำเนี่ยเขาต้องบรรจงทำเดี๋ยวนี้แกงจืดก็ง่ายๆนะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบรรจงทำตั้งแต่การห่อมัด
ค่ะ แล้วก็ผูกด้วยไชโป๊หวาน
น้ำซุปนี่เราจะใช้เป็นความหวานของผักทั้งหมดค่ะแล้วก็จะไม่มีความมัน
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ใส่ผงชูรส
ทานได้วันไหนบ้างคะ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการห่อมัดไงคราวนี้เราก็จะทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์จะมีคนช่วยเราแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงเวลามันสั้นแล้วเราต้องไปทำงาน
ค่ะ
นะคะ น้ำมันที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวเอาตัวอย่างให้ดูหน่อย
โอ้ใช้น้ำมันรำข้าว
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือสำหรับเพื่อนบ้านเราหรือคนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยหลายท่านหนึ่งสูงอายุสองก็เป็นผู้ป่วยก็ถ้าใครบอกก็จะใช้น้ำมันอันนี้ให้เลยโดยที่ว่าราคาก็อยู่ในราคาที่59 บาทไม่ได้ขึ้นนะคะ
มาจานแรกเลยคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นใหญ่59 บาทโรยกระเทียมเจียวแล้วก็มีเม็ดมะม่วงมีเนื้อไก่ ตั้งไว้นานแล้วนะคะเส้นมันเลยแบบดูแข็งๆเป็นก้อนกินแบบยังไม่ได้ปรุงอะไรนะเดี๋ยวค่อยใส่ซอสพริกทีหลัง รสชาติดีนะเค็มหวานพอดีแล้วโอ้มีหมึกด้วย ปกติเขาจะเป็นหมึกกรอบอันนี้เป็นหมึกสด ใส่ซอสพริกให้เปรี้ยว คือถ้าเส้นใหญ่ได้กินตอนร้อนๆน่าจะเป็นเส้นนุ่มเหนียวนะ เพราะว่านี่กินก็นุ่มๆอยู่แข็งๆหน่อยนิดนึง แต่รสชาติดี แกงจืดสามกษัตริย์สามกษัตริย์ก็เพราะว่ามีกุ้งมีหมูมีไก่แล้วก็ผูกโบด้วยไชโป๊ รสชาติมีเอกลักษณ์กินกุ้งหมูไก่พร้อมกันแล้วก็มีเค็มหวานจากไชโป๊ว่ากลมกล่อมครบรสในคำเดียว น้ำซุปรสชาติหวานอ่อนๆเค็งๆนะ ไม่ใช่จากหวานจากกระดูกหมูอะไรเป็นหวานรสชาติของผักความหวานจากผัก ตัวที่เขาห่อมัดมัดมาเนี่ยมี4ชิ้นเมื่อกี้กินไปแล้ว1แกงจืดสามกษัตริย์ชาม89 บาทนะคะจริงๆอยากจะกินพร้อมกันเลยอะ เดี๋ยวเอามือปิดถ้าคำใหญ่มาก
เป็นยังไงบ้างคะผัดไทย ค่ะต้องขอโทษจริงๆเส้นของที่นี่ใช้อะค่ะจะเป็นเส้นเล็กกว่านี้
ผัดไทยโบราณนะคะจาน59 บาทสังเกตเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีนะ มีถั่วลิสงมีพริกป่น แต่ปริมาณก็คือย่อมๆนะคะเป็นกุ้งฝอยแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงมาบีบมะนาวก่อน เดี๋ยวชิมแบบยังไม่ได้ปรุงใส่พริกอะไรนะคะแค่บีบมะนาวอย่างเดียว หวานอยู่แล้วดีที่ไม่ได้เอาน้ำตาลเข้าไปหวานอยู่แล้วนะคะแต่ใส่พริกป่นเข้าไปได้เพราะว่ายังไม่ได้เผ็ดเดี๋ยวเอาเต้าหู้ถั่วงอกเม็ดมะม่วง แต่จริงๆไม่ค่อยเค็มนะหวานอย่างเดียวแล้วก็เปรี้ยวของมะนาว แต่อาจจะเป็นสไตล์ผัดไทยโบราณผัดไทยโบราณจะเน้นหวานนำ โดยส่วนตัวชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มากกว่า แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ชามนี้นะคะบะหมี่ต้มยำกุ้งน้ำข้นมีกุ้งตัวใหญ่ๆเลยแหละ2ตัวแล้วก็มีเห็ด89 บาทเป็นแบบน้ำข้นเดี๋ยวชิมน้ำแต่กลิ่นนี้ก็กลิ่นแซ่บมาเลย เปรี้ยวเค็มนะคะรสชาติต้มยำ กุ้งตัวใหญ่เลยต้องหั่น ต้มยำรสชาติอร่อยน้ำเข้มข้น ถ้าใครชอบร้านลับๆที่คนยังไม่ค่อยรู้จักรสชาติดีใช้วัตถุดิบดีอย่างนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะแล้วต่ายจะหาร้านนี้มาฝากอีกค่ะ
หน้าร้านจอดรถได้ประมาณ 2-3 คันนะคะ เข้ามาทางซอยสมเด็จเจ้าพระยา 3 ประมาณ 50 เมตร ถ้าจุดสังเกตก็คือสุดรั้ววัด
เป็นทางวันเวนะวิ่งสวนกันไม่ได้เขาบอกต้องออกทางนู้นวิ่งสวนตรงนี้ไม่ได้ใช้วัตถุดิบดีอร่อยรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็เป็นร้านลับข้างวัดได้เลยยังไงเจอกันคลิปหน้าวันศุกร์ตอน 1 ทุ่มนะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ